บ้านเก่าตระกูลภาฐักซ่อนความลับดำมืดที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่เมื่อมีคนไปขุดหาความจริง พวกเขากลับพบสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา เสียงกระซิบจากใต้ดิน มือที่โผล่ขึ้นจากเงามืด เขาหนีไม่ได้และคุณจะกล้าดูจนจบหรือไม่ คดีครอบครัวปาฐกะฆาตกรสสางความแค้นด้วยเลือดความสยดสยองแห่งอาชญากรรม บ้านสองชั้นเก่าคร่ำคร่ายืนเด่นเป็นสง่าใต้แสงจันทร์สีซีด สายลมพัดกระแทกหน้าต่างไม้โครมครามราวกับเสียงคร่ำครวญของวิญญาณ ภายในบ้านเงามืดปกคลุมทุกมุมห้องมีเพียงแสงไฟสีเหลืองนวลส่องสลัวจากโคมเก่า กลิ่นอับชื้นของฝุ่นละอองและไม้เน่าโชยคลุ้งทำให้หายใจติดขัด ตรงมุมห้องประตูไม้ถูกเปิดแง้มเพียงเล็กน้อย เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากบันได ช้าหนักแน่น ราวกับมีใครบางคนจงใจให้ได้ยิน วิเวกปาฐกะลูกชายคนโตของบ้านนั่งตัวแข็งอยู่ที่เก้าอี้ไม้ ดวงตาเบิกโพลงมือทั้งสองขยุ้มแน่นอยู่บนหน้าตัก เหงื่อเย็นไหลซึมตามไรผมทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ เขาได้ยินมันอีกแล้ว เสียงบางอย่าง เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้านที่มีแค่เขา หรืออาจจะไม่ใช่แค่เขา วิเวกค่อยๆลุกขึ้นฝีเท้าเบาหวิวทว่าหัวใจเต้นกระหน่ำราวกลองศึก เขาหยิบไฟฉายจากโต๊ะก่อนจะหันไปทางบันได เสียงฝีเท้าหยุดลง เงียบงัน เขากลั้นหายใจ ทันใดนั้น เสียงครืดคราดของอะไรบางอย่างบนพื้นไม้ดังขึ้นจากชั้นล่าง หัวใจของวิเวกแทบหลุดออกจากอก เขาขยับถอยหลังแต่แล้ว เสียงประตูปิดดัง ปัง เขาหันขวับไปยังประตูห้องตัวเอง มันถูกปิดจากข้างนอก ล็อกแน่นสนิท วิเวกรีบวิ่งไปกระชากลูกบิดแต่ไม่ขยับ ถูกขัง ลมหายใจของเขาสะดุด มือสั่นเทาเหงื่อเย็นซึมตามแผ่นหลัง เสียงฝีเท้า ดังขึ้นอีกครั้งจากชั้นล่าง ชัดเจนหนักแน่น และกำลังเดินขึ้นบันได ทีละขั้น วิเวกรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น เขาหันมองรอบห้องมองหาทางออก หน้าต่าง มีเพียงหน้าต่างที่เปิดออกสู่ระเบียง แต่เสียงขูดลากดังขึ้นอีกครั้ง ครืดครืด ราวกับมีบางสิ่งถูกลากผ่านพื้นไม้ แล้วเสียงหายใจแผ่วต่ำก็ดังลอดผ่านช่องประตู วิเวกถอยหลังจนแผ่นหลังชนผนังเย็นเยียบ เขาเห็นเงาดำผ่านใต้ประตู ยืนหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น เขาพยายามกลั้นหายใจ แต่มันรู้ เสียงข่วนเล็บลงบนไม้ดังขึ้น กรีดกรีด จากนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังลอดเข้ามา วิเวก หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เขารู้จักเสียงนั้น เสียงที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไป วิเวกตัวแข็งร่างกายชาเย็นไปทั้งตัว เสียงนั้น เสียงของใครบางคนที่เขาฝังไว้ใต้พื้นดินเมื่อ6 เดือนก่อน เป็นไปไม่ได้ เขาสะกดกลั้นความหวาดกลัวก่อนจะค่อยๆถอยไปยังหน้าต่าง มือเอื้อมไปคว้ากรอบไม้ผุพังตั้งใจจะเปิดมันออก แต่แล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง จะหนีไปไหน เสียงใกล้ขึ้น วิเวกสะดุ้งหันขวับไปมองประตู เงานั้นหายไปแล้ว เงียบงัน แต่ก่อนที่เขาจะทันตั้งตัว ปัง ประตูถูกกระแทกอย่างแรง ไม้เก่าแตกร้าวเสียงบานพับลั่นเอียด วิเวกสะดุ้งสุดตัวรีบผลักหน้าต่างออก แต่ทันทีที่หน้าต่างเปิดออกเขาก็ต้องชะงัก มีบางสิ่ง ยืนรอเขาอยู่บนระเบียงแล้ว ร่างสูงโปร่งในชุดเปื้อนดินผิวซีดขาวจนแทบเรืองแสงใต้แสงจันทร์ ดวงตาขาวโพลนจ้องตรงมาที่เขา ปากแสแยะยิ้ม เลือดไหลซึมออกจากมุมปาก คิดว่าฝังฉันแล้ว มันจะจบงั้นเหรอ วิเวกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ความเย็นเยียบแล่นผ่านไขสันหลังจนขาไร้เรี่ยวแรง เขาอ้าปากจะกรีดร้อง แต่มือเย็นเฉียบของร่างนั้นก็คว้าคอเขาไว้ บีบแน่น ดวงตาขาวโพลนนั้นยังคงจ้องเขาไม่กระพริบ ริมฝีปากขยับช้าๆ ฉันกลับมา เพื่อพาแกไปด้วย วิเวกดิ้นรนมือของเขาตะกุยไปที่แขนซีดเผือดนั้น แต่ไม่มีแรง ราวกับพลังทั้งหมดในร่างถูกดูดออกไป ลมหายใจของเขาขาดห้วง สายตาพร่าเลือน ร่างนั้นโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นดินชื้นโชยเข้าจมูก กลิ่นของความตาย จำได้ไหมวิเวก เสียงนั้นเย็นเยียบแทรกเข้าไปในหัว แกเป็นคนขุดหลุมเอง วิเวกพยายามส่ายหน้าน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ รอยยิ้มบนใบหน้าซีดนั้นยิ่งกว้างขึ้น นิ้วมือเย็นเฉียบเลื่อนขึ้นมากดแน่นที่ขากรรไกรของเขา แกโกหก แรงบีบเพิ่มขึ้น วิเวกรู้สึกเหมือนกระดูกแทบแตก เขาพยายามดิ้นอีกครั้ง ขาเตะสเปสปะหวังจะหลุดพ้น แต่ยิ่งดิ้น ยิ่งเหมือนจมลึกลงไปในเงื้อมือแห่งความตาย ทันใดนั้น ไฟฉายที่เขาถืออยู่ร่วงลงพื้น แสงไฟหมุนวูบไหวไปมาบนผนัง และในเสี้ยววินาทีที่แสงกระพริบผ่านใบหน้าของมัน วิเวกเห็นสิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ใบหน้านั้น ไม่ได้มีแค่รอยเลือดเปื้อนริมฝีปาก แต่ยังมีเศษดินอัดแน่นเต็มปาก ดินแห้งกรังปะปนไปกับฟันที่แตกหัก เหมือนกับว่าร่างนั้นเคยพยายามตะกุยออกมาจากหลุมศพของตัวเอง ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ วิเวกรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้กับที่ เสียงหัวใจของเขาดังโครมครามอยู่ในอก แสงไฟฉายยังคงกระพริบวูบวาบเผยให้เห็นภาพสยดสยองตรงหน้า ริมฝีปากซีดของมันยังคงแสยะยิ้ม ดินแห้งกรังที่อัดแน่นอยู่ในปากค่อยๆร่วงลงมาตามคาง แกคิดว่า เสียงของมันแหบพร่าเหมือนมีบางอย่างติดอยู่ในลำคอ ฉันตายไปแล้วจริงๆเหรอ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น วิเวกพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือเย็นเฉียบของมันเลื่อนจากคอของเขา ไล่ขึ้นไปสัมผัสใบหน้า เล็บยาวดำสนิทขูดลงบนผิวจนรู้สึกแสบ ฉันรู้สึกทุกอย่าง เสียงนั้นกระซิบชิดใบหู ฉันได้ยินเสียงดินร่วงลงมาทับตัว มือของมันบีบกรามของวิเวกแน่นขึ้น ฉันพยายามกรีดร้อง เล็บจิกลึกลงบนผิว แต่ปากฉันเต็มไปด้วยดินเหมือนตอนนี้ จากนั้น มันอ้าปากกว้าง ดินเปียกชื้นค่อยๆทะลักออกจากปากของมัน กลิ่นเหม็นอับรุนแรงตีขึ้นจมูก วิเวกเบิกตากว้างสะอื้นออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ มือเย็นเยียบของมันจับปากของวิเวกไว้แน่น นิ้วสากกดลงบนริมฝีปากของเขา จากนั้น ดินสีดำข้นก็เริ่มไหลออกมาจากปากของมัน และกำลังจะไหลเข้าปากของเขา วิเวกสะบัดหน้าสุดแรงพยายามเบี่ยงหนีจากมือเย็นเฉียบของมัน แต่ยิ่งดิ้น แรงกดบนกรามยิ่งเพิ่มขึ้น ริมฝีปากของเขาถูกบีบจนเปิดออก และแล้ว ดินสีดำข้นก็หยดลงบนลิ้นของเขา กลิ่นเหม็นอับของความตายแทรกซึมเข้าไปในจมูกและปาก เขาสำลักสำรอกพยายามขย้อนออกมา แต่ดินยังคงไหลลงมาเรื่อยๆ อุ่นชื้นหนืดข้นแทรกเข้าไปในลำคอ เขาพยายามจะตะโกนแต่มีเพียงเสียงขาดห้วง ลมหายใจเริ่มติดขัด ดวงตาของเขาเหลือกลานน้ำตาไหลออกมาเอง มือของมันบีบแน่นขึ้นกดศีรษะของเขาเข้าหา กลืนลงไปซะเหมือนที่ฉันเคยกลืน เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นข้างหู เย็นยะเยือกจนเสียวสันหลัง ดินยังคงไหลไม่หยุด ลึกลงไปในคอ ลึกลงไปในปอด วิเวกดิ้นรนสะบัดตัวสุดแรงเฮือกสุดท้าย และทันใดนั้น แสงสว่างวาบก็สาดกระทบใบหน้าของมัน ไฟฉายที่ตกอยู่บนพื้นหมุนมาหยุดตรงพอดี แสงเจิดจ้าส่องตรงเข้าดวงตาขาวโพลนของมัน ร่างนั้นกระตุกสะดุ้งถอยหลัง มือที่กดบีบเขาคลายออกเล็กน้อย วิเวกไม่รอช้า เขากระชากตัวเองออกมา ไอคอกแคกพยายามขับดินออกจากปากและลำคอ มือคว้าไฟฉายจากพื้นก่อนจะหันกลับไปมอง ร่างนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้ ดวงตาขาวโพลนของมันเริ่มมีเลือดไหลซึมออกมา แสง เสียงของมันแหบพร่าราวกับกำลังทรมาน วิเวกเห็นโอกาส เขากระชากไฟฉายขึ้นส่องตรงไปที่ใบหน้ามัน ร่างนั้นกรีดร้อง เสียงแหลมเสียดแทงดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง มันกุมหน้าตัวเองถอยหลังไปเรื่อยๆ ผิวหนังเริ่มแตกร้าว แสงไฟทำให้มันอ่อนแรง แต่มันยังไม่หมดฤทธิ์ ร่างนั้นลดมือลงเผยให้เห็นดวงตาแดงก่ำ แกคิดว่าแสงช่วยแกได้งั้นเหรอ ริมฝีปากมันแสยะยิ้มอีกครั้ง ฉันไม่ได้กลับมาแค่เพื่อแก วิเวกชะงัก ลมหายใจสะดุด เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังขึ้น จากมุมมืดของห้อง มีเสียงฝีเท้า ไม่ใช่แค่คู่เดียว แต่มีมากกว่านั้น และทั้งหมดกำลังเดินเข้ามาหาเขา วิเวกตัวสั่นสถานมือกำไฟฉายแน่นจนข้อขาว แสงไฟสั่นไหวตามจังหวะหายใจหอบหนักของเขา เสียงฝีเท้ายังคงใกล้เข้ามา ดังจากทุกทิศทุกทาง เงาดำเคลื่อนตัวออกจากมุมมืด 1 2 3 มากขึ้นเรื่อยๆ ร่างพวกนั้นผอมแห้งผิวซีดเผือด บางตัวมีรอยเลือดแห้งเกรอะกรังทั่วร่าง บางตัวคอเอียงผิดรูปราวกับถูกบิดหัก และบางตัว มีดินเปียกชื้นไหลซึมออกจากปาก เหมือนร่างแรกที่จับเขาไว้ ดวงตาขาวโพลนของพวกมันทั้งหมดจ้องตรงมาที่วิเวก ริมฝีปากแสยะยิ้มเหมือนกันทุกตัว เรากลับมาแล้ว เสียงกระซิบดังประสานกันทั่วห้อง เย็นยะเยือกจนเสียวสันหลัง วิเวกถอยหลังไปจนชนผนัง เขาส่องไฟไปรอบๆพยายามไล่พวกมันออกไป แต่คราวนี้ พวกมันไม่หวาดกลัวอีกต่อไป ร่างซีดเผือดเหล่านั้นเดินช้าๆเข้ามาหาเขา ดวงตาสีขาวโพลนยังคงจับจ้อง มันถึงเวลาแล้ว เสียงนั้นกระซิบข้างหูของเขา เย็นเยียบ เหมือนความตายกำลังหายใจรดต้นคอ มือเย็นเฉียบพุ่งเข้ามาคว้าข้อมือของเขาไว้ แน่น เย็นยะเยือกจนเหมือนกระดูกจะถูกบีบแตก วิเวกพยายามดิ้นสุดแรง แต่ร่างพวกนั้นเริ่มล้อมรอบ ทุกมือเอื้อมมาจับเขา ลากเขาลงไป ลงไปสู่ความมืดมิด เหมือนที่พวกมันเคยถูกลากฝังใต้พื้นดิน และครั้งนี้ มันจะไม่ใช่พวกมันที่ถูกฝังอีกต่อไป วิเวกกรีดร้องสุดเสียง เสียงของเขาดังก้องไปทั่วบ้านเก่า แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วยเขา มือเย็นเฉียบเหล่านั้นดึงร่างเขาลงไป เล็บแหลมจิกลึกลงบนผิว เลือดซึมผ่านเสื้อ ร่างของเขาถูกลากไปตามพื้นไม้เก่า แสงไฟฉายกระทบผนังเป็นเส้นสายสั่นไหว ก่อนจะร่วงหล่น ดับวูบลง ความมืดเข้ากลืนกินทุกสิ่ง เสียงหายใจหอบหนักของวิเวกดังแข่งกับเสียงกระซิบแผ่วต่ำ ถึงเวลาของแกแล้ว เงาดำโถมเข้าหา มือมากมายฉุดรั้งขยุ้มถึงเสื้อผ้าและผิวหนัง วิเวกรู้สึกเหมือนร่างถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เขาพยายามดิ้นสุดแรง แต่ยิ่งขัดขืน พวกมันยิ่งกดเขาลงไปลึกกว่าเดิม พื้นไม้ที่เขาถูกลากผ่าน เริ่มเปื่อยยุ่ย รอยแตกร้าวขยายออก เผยให้เห็นความมืดสนิทด้านล่าง ไม่ใช่พื้นบ้านอีกต่อไป แต่มันคือดิน ดินเปียกชื้นเย็นอย่าเยือก ร่างของเขาถูกผลักลงไปในหลุมดำมืดนั้น มือเลื่อนเปิดไปด้วยดินพยายามคว้าอะไรไว้แต่ไร้ประโยชน์ เสียงหัวเราะแผ่วต่ำดังรอบตัว แกต้องชดใช้ ดินร่วงลงมาทับร่างเขา ปากของเขาถูกอัดแน่นด้วยดินเปียกชื้น เหมือนกับที่พวกมันเคยเผชิญ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือใบหน้าขาวโพลนของร่างแรก ยืนมองเขาจากปากหลุม ริมฝีปากแสยะยิ้ม ก่อนที่ทุกอย่าง จะมืดสนิท เงียบ เงียบสนิทจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นอ่อนแรง วิเวกพยายามขยับตัวแต่ร่างกายหนักอึ้ง ดินเย็นชื้นกดทับหน้าอกเขาหายใจติดขัด ทุกครั้งที่พยายามสูดลมหายใจ ดินก็ไหลทะลักเข้าปากมากขึ้น ลำคอแห้งผากไอสำลักแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เขาพยายามตะกุยตะกาย แต่มือของเขาถูกตรึงไว้ มือเย็นเฉียบของพวกมัน ยึดแน่นกดเขาลงไปลึกกว่าเดิม อยู่กับเราเถอะ เสียงกระซิบดังรอบตัว ดังจากใต้ดิน ดังอยู่ในหัวของเขาเอง วิเวกรู้สึกเหมือนสติเลือนหาย เปลือกตาหนักอึ้งใกล้ปิดลงทุกที แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเหนือพื้นดิน เสียงฝีเท้า เสียงพลั่วกระทบพื้นดิน มีใครบางคนกำลังขุดอยู่เหนือเขา วิเวกพยายามขยับอีกครั้ง แรงเฮือกสุดท้ายของเขาถูกระดมใช้ทั้งหมด ปลายนิ้วขยับเล็กน้อย แต่พวกมันไม่ยอมปล่อย มือมากมายตะครุบแขนเขาไว้กดร่างลงลึกขึ้นอีก เสียงขุดดินยังคงดังต่อเนื่อง จนกระทั่ง แสงริบหรี่ลอดผ่านชั้นดินลงมา และทันใดนั้น มือหนึ่งก็ทะลวงผ่านดิน คว้าข้อมือของเขาไว้ แรงดึงมหาศาลกระชากเขาขึ้นไป มือของพวกมันพยายามฉุดรั้งไว้สุดกำลัง เสียงกรีดร้องของเงามืดดังลั่น แต่แรงจากมือข้างบนนั้นแข็งแกร่งกว่า ร่างของวิเวกถูกกระชากขึ้นจากความมืดมิด จนกระทั่ง เขาโผล่พ้นออกจากดิน วิเวกกระอักดินออกจากปาก อากาศเย็นกระแทกเข้าไปในปอด เขาไอสำลักหอบหายใจรุนแรง มือของใครบางคนยังคงจับแขนเขาไว้แน่น ลากเขาขึ้นจากหลุมอย่างเร่งรีบ เมื่อร่างของเขาพ้นจากดินเปียกชื้น เขาก็ทรุดฮวบลงกับพื้น ร่างกายสั่นสะท้านอ่อนแรงจนแทบขยับไม่ได้ แสงจันทร์สลัวส่องกระทบผิวที่เปื้อนดินของเขา วิเวกเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาพร่าเบลอแต่เขาพอเห็นเงาร่างของคนที่ช่วยเขาไว้ ชายคนนั้นยืนอยู่ริมหลุมมือยังถือพลั่วเปื้อนดิน ใบหน้าเขาอยู่ในเงามืดแต่ดวงตาสะท้อนแสงแวววาว ฉันช่วยนายแล้ว เสียงนั้นแหบต่ำเย็นเยือก วิเวกพยายามพูดแต่เสียงของเขาแห้งผาก ริมฝีปากขยับเล็กน้อย ค่ะขอบคุณ แต่ชายคนนั้นไม่ตอบ เขาค่อยๆโน้มตัวลงมาใกล้ ใบหน้าค่อยๆปรากฏใต้แสงจันทร์ และทันใดนั้น วิเวกก็ต้องชะงัก ลมหายใจหยุดชะงักในลำคอ เพราะใบหน้าของชายที่ช่วยเขาขึ้นมา เป็นใบหน้าเดียวกับร่างที่เขาฝังลงไป ริมฝีปากของชายคนนั้นแสยะยิ้ม เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น คิดว่าหนีรอดแล้วเหรอ ก่อนที่วิเวกจะทันขยับตัว มือเย็นเฉียบก็คว้าคอเขาไว้แน่นอีกครั้ง แรงบีบแน่นขึ้น วิเวกพยายามดิ้นมือขยุ้มข้อมือของชายคนนั้นหวังให้เขาปล่อย แต่ไร้ผล ดวงตาของชายปริศนาสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายวาว รอยยิ้มของเขาค่อยๆกว้างขึ้น แกฝังฉันแล้วคิดว่ามันจะจบแค่นั้นเหรอ เสียงนั้นกระซิบเย็นเยือกข้างหูของวิเวก ลมหายใจของเขาขาดห้วง ขาของเขาดิ้นสเปะสปะบนพื้นดินเปียกชื้น ไม่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ วิเวกพยายามเปล่งเสียงแต่มันออกมาเพียงแค่เสียงแหบพร่า ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆก่อนโน้มใบหน้าลงใกล้ ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆ งั้นก็ถึงเวลาที่แกจะต้องอยู่แทนฉัน ทันใดนั้น พื้นดินใต้ร่างวิเวกเริ่มยวบลง ดินรอบตัวเขากระเพื่อมเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้ เสียงแตกเปราะของพื้นดินดังขึ้น มือของใครบางคนหรือบางสิ่ง ทะลุขึ้นจากใต้ดิน มือซีดขาวหลายสิบคู่โผล่ขึ้นมาคว้าหมับเข้าที่แขนขาและลำตัวของวิเวก รั้งเขาลงไป ลากเขากลับสู่ความมืดมิดใต้พื้นดินอีกครั้ง วิเวกกรีดร้อง เล็บจิกลงไปในดินพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่ชายที่ยืนอยู่เหนือเขาเพียงยิ้มบางๆ แล้วใช้เท้ากดลงบ่อนอกของเขา ลาก่อนวิเวก เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นก่อนที่ดินจะทลายลงมาปิดร่างเขา ความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงสุดท้ายที่วิเวกได้ยิน คือเสียงหัวเราะของชายปริศนา ก่อนที่โลกทั้งใบของเขา จะเงียบสนิทตลอดกาล หลายวันต่อมา บ้านเก่าของตระกูลภาฐักยังคงตั้งตระหง่านอยู่กลางความเงียบสงัด ลมหนาวพัดผ่านเสียงใบไม้ไหวเบาๆ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวิเวก ไม่มีร่องรอยของเขาหลงเหลืออยู่ นอกจากพื้นดินที่ถูกขุดและกลบใหม่ และไฟฉายเก่าที่ตกอยู่ใกล้ๆ ชาวบ้านบางคนพูดกันว่า พวกเขาเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ในหน้าต่างบ้านหลังนั้น บางคืน มีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังออกมาจากใต้ดิน เหมือนเสียงคนพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู ไม่มีใครอยากขุดขึ้นมาดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้ ค่ำคืนยังคงดำเนินต่อไป และใต้ผืนดินนั้น บางสิ่งยังคงรอคอย รอให้ใครสักคน ก้าวเข้ามาในเงามืดของบ้านต้องคำสาปนี้อีกครั้ง จบ